สวัสดีครับ ผมเซลล์อันจากไอออนศรีนครินทร์นะครับ หน้าร้านจะเป็นตัว พัฒนาการ 52 ครับ เข้ามาดูรถได้ทั้งไอออนศรีนครินทร์แล้วก็พัฒนาการ 52 ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้กลับมากับตัวรถตัวเดิมของเราครับ เป็นตัว Aion V รถเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูภายในครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว Y Plus ที่เขามาก่อนหน้านี้ จริงๆ พื้นฐานตัวรถตัวนี้ครับ เขาจะมาจาก Y Plus เลยความกว้าง ความใหญ่ ความนั่งสบายก็คือพอๆกัน แต่เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยออปชันเขาจะ มากกว่าออปชันตัวเนี้ยมันเหมือนตัวรถ Hyper ST ของเราเลย ก็คือตัวใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ไอ้ตัวนั้นจะประมาณ1.4 ล้าน ไอ้นี่ราคาอยู่ประมาณเลสประมาณล้านหนึ่งครับ แต่ว่าตัวรถกว้างมากว่า แล้วก็ออปชันเนี่ย ให้มาเยอะมากๆครับ คือภายในรถอะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด หน้าจอก็อัปเกรดใหญ่ขึ้น ตัวเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะ แบบ มีเบาะนวดให้ ก็คือเลือกได้หลายโหมดเลย มีทั้ง เบาะปรับอากาศอุ่นเย็นมีให้ครับ เบาะนวดมีนวดได้3ระดับ ก็คือนุ่มนวลมาตรฐานแล้วก็กำลัง ตัวนี้ครับเราลองเปรียบเทียบดูแล้วนะครับ เราเช็คดูก็คือ กับตัว เบาะนวดไฟฟ้าที่เราไปซื้อมาไว้ติดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อความผ่อนคลายไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นปรับเป็นแบบกำลังเลยอ่ะ ความนวดของเขาอะครับ ความบีบความนวดของเขาคือระดับก็คือเท่ากันเป๊ะๆเลย แต่ว่าเรา สามารถเลือกได้อยู่ประมาณ5โหมด ก็คือเลือกได้แบบยืดแผ่นหลังหรือกลางหลัง หรือว่า รอบเอวอย่างเงี้ยครับคือได้หมดเลย ถ้าสำหรับลูกค้าที่แบบขับรถทางไกลแล้วอาจจะเมื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ตัวเนี้ย จะดีมากก็คือจะทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้น แล้วตัวรถเขาจะ การขับขี่เหมือน Y Plus เลยก็คือมอเตอร์ตัวแบตก็คือจะเท่ากันแบตอาจจะเยอะกว่าก็วิ่งได้เยอะกว่าแต่ว่ามอเตอร์ตัวเดียวกันเพราะว่าแรงม้าเขาจะเท่ากัน แต่ว่า ตัว Y Plus อ่ะเขาจะนิ่งกว่าหน่อยๆแต่ตัวเนี้ยเขาจะออกนุ่มๆนุ่มกว่านิดนึง ถ้าเทียบในราคาเนี้ยครับรถไฟฟ้า1 ล้านกว่าบาท ตัวเนี้ยเขาตั้งไว้ประมาณล้านหนึ่งแต่ผมตีไว้ล้านกว่าล้านหลักหมื่นไม่แพงครับ ราคาดีมาก ตัวนี้มันจะนุ่มแล้วก็ขับดีมากๆ ตัวรถเขาจะขับเหมือน Y Plus เลยแต่ว่านุ่มกว่า ถ้าเทียบในราคาเดียวกันนะครับ ตัวนี้กินหมด แค่ภายในครับ interior ตัวนี้ ก็สวยมากๆแล้ว คือลูกค้าขับแล้วมันจะสบายตาครับ มองไปตรงไหนก็สบายตา เพราะว่างานเย็บงานประกอบวัสดุตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็ภายในก็คือจะมีพวก wireless charge ให้พวงมาลัยแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ ambient light ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับเป็นตัวลำโพง ตัวนี้จะชื่อของ IDEO ก็เป็นของ IDEO ครับ ตัวนี้ลำโพงก็คือจะเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมา รอบคันรู้สึกว่าอยู่ประมาณ 9 ตัวครับ ตัวนี้เสียงดีมากๆ ตัวนี้เสียงดีเลย ถ้าเทียบกับตัว Y Plus ตัวนี้เสียงดีกว่าเยอะครับ แล้วก็เก็บเสียงดีด้วยภายใน เวลาเราเปิดเพลงนี้ครับ เสียงดีมาก โอเค เดี๋ยวเราดูภายใน ไปเยอะละ เดี๋ยวผมจะดูข้างหลัง แต่ว่านี่เลยครับ ที่ลืมไม่ได้คือตัวรถตัวนี้ เขาเพิ่มตู้เย็นมา ตู้เย็นอะทำความเย็นได้ถึง-15 องศาครับแล้วถ้าอุ่นอะ เป็นความร้อนเวลาเราซื้อแกงไปซื้อของจากตลาดเนี่ยถ้าเราอยากกินแบบร้อนๆอยู่ตัวเนี้ยอุณหภูมิสูงสุดเขาได้ถึง50 องศาครับตัวนี้คือดีมากๆก็คือเพิ่มตู้เย็นเข้ามา ถึงเวลาลูกค้าไปแคมปิ้งหรือว่าไปเที่ยวด้านนอกเนี่ยตัวนี้ใส่ของใส่เครื่องดื่มได้ใส่น้ำอัดลมน้ำเป๊ปซี่อย่างเงี้ยใส่ได้เวลากินกาแฟง่วงๆก็แช่เย็นได้ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังครับ สวัสดีครับอันนี้ก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับจริงๆตัวเนี้ยด้านหลังอะความกว้างก็อย่างที่ผมบอกไปครับตัวนี้มันเท่า Y Plus เลยแต่ว่า ตัวนี้มันจะพิเศษกว่าคือ ตัวรถของ Y Plus นะครับข้างหลังอะเขาจะปรับเอนไม่ได้ตัวเนี้ยเขาจะปรับเอนได้เท่าระดับของตัว Hyper เลยก็คืออยู่ประมาณ140 องศา143ตรงเนี้ย เนี่ยครับเรานอนเอนนอนได้สบายเลยคือคนนั่งหลังอะจะสบายกว่าตัวนั้นครับตัว Y Plus ก็จะทำให้เราแบบพักผ่อนได้ดีขึ้นแล้วก็เอนเบาะนอนได้สบายๆครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้มาเหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าวางได้2แก้วแล้วก็มีที่เก็บของอุณหภูมิตู้เย็นฮะเราเช็คจากตรงกลางนี้ได้เลยเนี่ยอุณหภูมิตอนนี้-15 องศา แล้วตัวนี้ครับแอร์เราจะย้ายจากตรงกลางตรงนี้มาใส่ตรง เสา B ของรถ ข้อดีของแอร์ตรงนี้ครับถ้าเราย้ายมาคือเวลาเราใช้งานเนี่ยครับเวลาเราขับรถอะแอร์ตรงเนี้ยมันจะปะทะตัวเลยพอดีเป๊ะแต่ถ้าแอร์อยู่ตรงเข่าอะมันจะอย่างเงี้ยมันจะเย็นแค่ด้านล่างแค่เราปรับขึ้นยังไงมันก็จะเย็นอยู่ประมาณครึ่งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ว่าตัวเนี้ย ปรับมาตรงที่เสาเนี่ยตรงนี้ดีกว่า มันจะเย็นกว่า แล้วก็ด้านหลังครับที่ผมแจ้งคือเขาปรับเอนนอนได้ตัวนี้มันจะสบายกว่า แล้วก็ที่เพิ่มมาครับตรงเนี้ย ฝั่งที่นั่งตรงข้ามของคนขับอาจจะมีที่เรียกว่าที่กินข้าวของเด็กก็ได้หรือว่าที่ทำงานของผู้ใหญ่ตอนนี้รับ น้ำหนักได้ถึงประมาณ 15-20 กิโลก็คือสำหรับลูกที่แบบว่ากินข้าวก่อนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยครับหรือว่าผู้ใหญ่ที่ทำงานเนี่ยตัวนี้ดีมาก ออปชันตัวนี้มีอยู่ใน Hyper SD นะแต่ว่าตัวนี้เรารถเราราคาประมาณ1 ล้านเนี่ยเราใส่ให้แหละตัวนี้คุ้มมาก อ๋อผมลืมบอกไปครับเบาะคู่หน้าของเขาจะเป็น Welcome Seat ทั้งคู่หน้านะ ตัวนี้ดีมากก็คือเปิดแล้วก็เป็น Welcome Seat ให้ แล้วก็กระจกของเราจะเป็น Panoramic ครับ Panoramic Glass Roof ของเราจะเปิดสลูปไม่ได้แต่ว่า เวลาเราเปิดอาม่านเนี่ยจะทำให้รถโล่งขึ้น รถโล่งขึ้นแล้วก็ตัวคำสั่งเสียงของรถนะครับตัวนี้ก็เป็นออปชันที่ดีตัวหนึ่งก็คือคำสั่งเสียงของรถเนี่ยถ้าเรานั่ง ทั้งรถเนี่ยอยู่ประมาณ คือมันสั่งได้หมดเลยเรากดหน้าจอครับเรากดที่พวงมาลัยเราก็สั่งจากด้านหลังก็ได้เพราะว่าตรงนี้เรามีเป็นเขาเรียกว่าไมค์ให้ คือคนนั่งหลังอย่างผมเนี่ยนั่งตรงข้ามคนขับเนี่ยข้างหลังก็คือผมสั่งคำสั่งเสียงได้ตัวนี้มันจะดีมากเพราะว่าไมค์มันจะอยู่นี้ฝั่งนี้ก็อยู่ข้างบนเหมือนกันครับ ที่จับของตัวรถเลยด้านหน้าก็คือมีคู่ให้ตัวนี้ดีมากๆครับ เนี่ยครับ คือตัวรถมันจะตกแต่งขึ้นมาใหม่ แล้วงานวัสดุก็คือตัวนี้เป็นหนังแท้ แล้วก็งานประกอบคือดีมากๆครับ แข็งแรงนุ่ม ตัวนี้ผมเมื่อวานผมลองพาลูกค้าเทสนะครับ ตัวนี้เบาะหลัง ผมเหยียบกับลูกค้าครับ ลูกค้าเป็นผู้ชาย ผมนั่งฝั่ง ข้างคนขับเนาะ ผมกับลูกค้าก็ลองเหยียบไปสักประมาณ110 120 130อย่างเงี้ย ผมก็เลยถามว่าพี่ครับข้างหลังแบบว่าเวียนหัวไหมหรือว่ามึนไหมอะไรเงี้ย ลูกค้าข้างหลังคือนอนหลับเลยสบาย ลูกค้าบอกสบายมาก ตัวนี้มันจะนุ่มกว่า Y พัดหน่อยๆ แต่ไม่ถึงกับโยนนะครับ มันจะนุ่ม มันจะเป็น ความนุ่มกว่า เนี่ยครับ ข้างหน้าเราเหยียบกันแบบมันมากเลย110 120 130เนี่ย แต่ว่าข้างหลังลูกค้าก็ยังพักผ่อนได้สบายๆเลย ตัวรถมันจะ นิ่มมากนุ่มมาก แล้วก็ลำโพงดี เรียกง่ายว่าแอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้ ก็เบื้องต้นก็ถ้า เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาเข้าใจง่ายๆครับแบบใช้งานง่ายกับตัวนี้ครับ สวัสดีครับ